ครับสวัสดีครับต้อนรับสู่บ่อปูนะครับ
นี่เอาไป
สมุทรสงครามนะครับทที่นี่บ่อตกปูลุงตีนะครับ เดี๋ยวช่วงเดือนหน้าเราจะมา เริ่มกิจกรรมในการตกปูกันนะครับ ช่วงนี้เราก็มีการปล่อยปูเพิ่มนะครับ เป็นปูตัว กระเทยนะครับ วันนี้
พาดแมนพาดแมนไปเลย
วันนี้ก็ปล่อยประมาณพันกว่าตัวนะครับ
แม่
ชุดเก่าก็ประมาณเกือบสองพันตัวนะครับ ตอนนี้ในบ่อก็มีประมาณสัก เกือบสามพันตัวแล้วครับ ปู มีทั้งปูไข่ปูเนื้อนะครับ
ปู นะว้าวเอาปู
เดี๋ยวว่าเขาถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวเสื้อผมมันติดไป เห็นไหม
เนี่ยนะครับ
มันไม่ดีติด ติดลงในคลิปเลยเอา อ้าว ตะยูนว่าไอ้ฮานี่ลูกน้องกูอยู่นี่แล้ว เหี้ยเลย
วิธีการปล่อยปูนะครับ ปล่อยไม่ง่ายครับ แล้วก็ปล่อยไม่ยากนะครับ ต้องมีถุงมืออันหนึ่ง เนี่ย ตัดก็ต้องตัดให้ดีนะเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดให้เขาเขาก็
ไปรางวัล
ไม่สามารถแก้ได้ <laughs> ต้องขาตัวครับนะรันต้องขาให้ไหมนะ <laughs>
ไม่เอาน้ำผ่าน
นี่นะครับ ปูแข็งแรงมากนะครับ นี่ ท่านใดมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปูนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพชรได้เลยนะครับ ตอนนี้ ปูไข่อ่อน ปูกระเทย ปู
เดี๋ยวต้องตัดขาอ่อน
ปูรวมปูจิ๋วนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้กับทางเพชรนะครับ และท่านใดที่นำไปเลี้ยงนะครับ แนะนำเลยครับ แนะนำให้ไปเลี้ยงกับปลานวลจันทร์ทะเลนะครับ เพราะว่าปลานวลจันทร์ทะเลเนี่ยจะช่วยเรื่องการ กำจัดสาหร่ายแพลงก์ตอนนะครับ
ปีใหม่ทั้งไข่ทั้งแน่น
สังเกตนะครับในในบ่อในบ่อของผมเนี่ยจะไม่ไม่ไม่มีแพงอ่าไม่มีสาหร่ายให้เห็นเลยนะครับ อันนี้เราเลี้ยงเป็นปีแล้วนะครับ
จะดึงเลี้ยงกินให้ดีถ้าปู
นะครับ แล้วก็เป็นการเก็บเขาเรียกว่าเก็บเก็บอ่าความสกปรก รอบๆกล่องตอนที่เราลอยกล่องนะครับ อันนี้แค่เบื้องต้นนะครับ อีกหน่อยเราจะมีกล่องประมาณถึง สองพัน ใบนะครับ ที่นี่นะครับ ท่านใดมีความสนใจเรื่องปูไข่แน่นไซส์เจ็ดแปดตัวโลหกตัวโลหรือว่าสี่ห้าตัวโลก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ถ้าไม่ดีเราไม่ให้ไปนะครับ เช็คได้แงะได้ทุกตัวนะครับ ราคาถูกกว่าที่ท้องตลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะเปิดเป็นฟาร์มปูนะครับ ดีแล้วก็ต้องถูกด้วยนะครับ ขอบคุณถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกับทางเพชรนวลจันทร์ทะเลนะครับ กับ พี เจ Seafood นะครับ
เฮ้ยรู้จะได้เลย เอา
ติดต่อสอบถามกันครับ กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้า ครับ กับเพชรนวลจันทร์ทะเลนะครับ กับปูกล่องนะครับ ปูทะเลนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องสายพันธุ์ปูก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ